ชื่อพระคินครับ ผมมาจากสีส้ม
ชื่อภูผาครับ มาจากสีม่วง
กิจกรรมเมื่อกี้ชื่อว่า Cubic Deal Master ครับ ให้แต่ละกลุ่มแบบต่อรองทางธุรกิจ เสร็จแล้วก็จะมีคนที่เป็นหัวหน้าธุรกิจใหญ่ทั้งหมดเรียกตัวเองว่า master คนอื่นก็จะเสนอข้อต่อรองของตัวเองมาให้ master ฟัง แล้วถ้า master พอใจข้อต่อรองคนไหนคนนั้นก็จะแบบได้เงิน
ได้ฝึกการต่อรอง ฝึกการคิดครับ วางกลอุบาย รู้สึกสนุกครับ
เกมนี้ผมชนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อน้องมดครับ อยู่สีเหลืองครับ
ชื่อมิวค่ะ อยู่สีส้มค่ะ
มีกิจกรรมไฮโดรแทงก็ตอนช่วงแรกเขาจะให้เราประดิษฐ์ตัวของรถถังครับ ถ้าใครที่สวยที่สุดเนี่ยจะได้เหมือนอาวุธเพิ่มเติมครับ จะทำให้เราสามารถมีได้เปรียบในการที่จะล้มรถถังฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายขึ้นครับ
จะเป็นเรื่องการบริหารเวลาเขามีเวลาจำกัดให้ เราก็ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่า แล้วก็ต้องแบ่งเวลาดีๆอะค่ะ ก็เรื่องความสามัคคีก็คือเราต้องเดินไปในทางเดียวกัน ต้องมีการวางแผนที่ดีอะค่ะ ก็สนุกค่ะ
สนุกเหมือนกันครับ
กิจกรรมก็ดี ก็ทำให้เราได้ทำงานร่วมกับคนอื่นมากขึ้น รู้จักคนมากขึ้น ดีกว่าที่คิดไว้ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อแก้มแก้วค่ะ มาจากสีส้มค่ะ
เมื่อกี้หนูได้เล่นเกมมานาเลสซิ่งค่ะ
ก็เหมือนว่าเขาจะให้ชิปมาแล้วก็เฉลี่ยกันในกลุ่มว่าคนละเท่าไหร่
เสร็จแล้วเราจะนำไปเล่นภารกิจฐานข้างนอกค่ะ
แลกการ์ดเพื่อจะทำให้เรามีการ์ดพิเศษเพิ่มขึ้นทำให้เราสามารถไปได้ไกลขึ้นค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะแข่งกันว่าแม่มดของสีไหนที่ได้ระยะทางวิ่งไกลที่สุดค่ะ ผลที่เราเล่นมันก็จะไปแสดงแบบ real time บนจอโปรเจคเตอร์ค่ะ จะทำให้ทุกคนสามารถมองเห็น
ทำให้เราแบบอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่น่าเบื่อ ก็โอเคนะรู้สึกแบบว่าสะดวกดีอะค่ะแบบไม่ต้องมานั่งรอว่าแบบเมื่อไหร่ผลจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ายนี้จะเน้นเกี่ยวกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำผลงานแต่ละอย่าง แล้วก็ความสามัคคีในของแต่ละสีค่ะ
ที่คิวบิกเขาจะเน้นแบบว่าความสนุกมากกว่าที่จะทำให้เด็กเครียดอะค่ะ มันก็จะทำให้เราแบบว่าอยากอยู่ที่นี่ไปนานๆ แล้วก็เต็มที่กับกิจกรรมอะค่ะ